ครับผม
สวัสดีครับผมน้องการครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องเอ้ย
มา
ห่างหายไปโดนแล้ว
เออ
เนาะ ลืมไปเนาะเจ
เออ
ให้ไว้ตัวเดียวเมืองเกิ้งพี่น้อง
เออ
สุดตองวัด
ให้ไว้ 19 เมื่อกี้
เออ
อ่า
บัดนี้เพิ่นมาบอก ให้ซื้อ09ล่างเน้นล่างเลยเพิ่นว่า
ปาดโท
เพิ่นบอกมึงซื้อล่างเลย
ผู้ใดมาลูกผู้ใดมา
ปู่
ปูมาที่บัดนี่
เพิ่นมาเพิ่นเลยบอกว่า
อืม
มึงเอาลงล่างเด้อว่าซั่น09กับ06มันตัวเดียวกันนี่พากัน
โอ้
ซื้อเอา
เน้นล่างเลย
เพิ่นบอกมึงลงล่าง
โอ้อันที่แรกว่าองค์ลงมานี่
แม่น
19นี่บ่ฮู้ว่าบนหรือล่าง
บ่ฮู้บ่บนหรือล่างแต่ว่า
อืม
มี0 09นี่เพิ่นบอกให้เอาลงล่าง
59 บาท
09นี่เพิ่นให้เอาลงล่าง31
ฮะ
31นี่เพิ่นบอกให้ขึ้นเทิงเพิ่นว่าจั่งซี้
ปาดโทมาทั้งบนทั้งล่างเลยบาทนี่
เพิ่นบอกส่ำนี้แหม แต่ก็บ่รู้เดะว่าสิ แต่ก็บ่แน่
โอ้
บ่แม่นปู่ที่ว่าเคยเห็นเดะ ขึ้นไปเถียงเทิง
โอ้ง่ายมองไม่แมันบ่ง่ายมองนอนไม่แมันบ่อยู่นี่
โดน แม่นขึ้นไปนอนเถียงเทิง บ่คิด บ่อั่นบ่เคยเห็นเพิ่นคือกัน
อ่า
บ่แม่นปู่ขาวปู่เพิ่นสิอยู่นี่
โอ้
ปู่ขาวเพิ่นสิอยู่ต้นสะเดาต้นนี้
อ่า
แต่ว่าอั่นปู่นี่เพิ่นมาแต่ไสก็บ่รู้เพิ่นบอก
โอ้ง่ายมองไม่ง่ายมองนอนไม่
แม่น
ให้ว่าต่องวดก็คือ19พี่น้องเรียกร้อยมา
เออ
แม่น
ต่องวด19ด้วยพี่น้อง แต่ว่าบัดนี้ขึ้นง่ายไปยั่วทั้งครึ่ง
จ้ะ
ไปนอนเทิงๆมือแรกฝันเลย
บ่ฝันเดะพ่อมื้อแรกก็บ่ฝันดอกแต่ว่า
โอ้
เพิ่นมาเมื่อคืนนี้
โอ้โท
คือแบบว่า
อืม
หนูเอาเลข หนูคิดจั่งใดว่ามันก็ต้องออก09เพราะว่า
อ่า
งัวหนูมันเฮ็ดหางเป็นเลข9กับเลข0หนูก็เลยเอาไปทับ
อ่า
เมื่อคืน เพิ่นก็เลยเข้าเพิ่นก็เลยบอกว่ามึงเอาลงล่างเด้อว่าซั้น
เออ เอา09นี่ลงล่าง
เอาลงล่างเด้อมึงอย่าเอาขึ้นเทิงเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้
เออ
อืม
แต่ว่าเราก็ ขืนเพิ่นไว้
อ่า
ที่บอกโหนคนบอกขึ้นเนาะ
อืม
เราก็ขืนไว้มันมี19กับ09เราก็ใส่ไว้จั่งซี้นะ
อื ม อืมอืม
เราก็ต้องขืนมึงนำ
อ่า
ถ้าเพิ่นบอกเราลงล่างเราก็ซื้อบนไว้นำนิดนึงจั่งซี้นะ
อืม เออ
กันตาย
เออ ขาเพิ่นบอกกันเป็นปริศนา
แม่น
อืม
แต่ว่าอั่น31มึงเอาลอยขึ้นเทิงฟ้าเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้
เอาลอยขึ้นเทิงฟ้าเพิ่นว่า
เออ
09มึงเอาลงมาข้างล่าง
อื
เพิ่นว่าจั่งซี้
ม
โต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  มาบัดนี้
แล้วบัดนี้ค่อนสิแกล้งอีกก็เลยมาฝันว่า
อ่า
มีป้าผู้หนึ่งเพิ่นยืมเงินหมู่เพิ่นมาเพิ่นเอามาให้หนู200
อืม
อ่า
ก็เลยว่าเอาก็ฝันว่าได้เงินเพิ่นเอาเงินมาให้นี่เลขกูเข้าแล้วก็เลยว่า
โอ
เออ้
มันต้องถูกแล้วก็เลยว่าจั่งซี้
อ่า
อืม
อืม
เพิ่นก็ยื่นเอาเงินให้เลยเราก็รับเอาเงินนำเพิ่นเลยแหม
อืม คือตั้งแต่ที่แรกนี่ปุ๊บนี่
ปู่เพิ่น
ย้ายขึ้นไปนอนไอ้
แม่น
บ้านหลังอยู่เทิง
จ้ะ
ไปนอนอยู่หันละบาดนี่สองสามมือเลยกับเลยมาฝัน
แม่น
อืม เป็นปูเป็นบลูก
ปู่
อืม
ดำดอกตัวดำดำแต่ว่าเพิ่น
ปูดำ
อืม
อืม
น่าจะเป็นองค์ดำปู่องค์ดำปู่ขาวอยู่นี่มีสามปู่เดะ
เออ นี่
มีปู่ถ้ำน้อยปู่องค์ดำปู่ขาว
อ๋อ
ที่เพิ่นสิงสถิตอยู่นำหมู่นี้
เออเออ
สิเป็นวัดป่านี่สิเป็นปู่นาคราช เป็นพญานาค
เออ เออ
ที่พระอาจารย์เพิ่นอยู่
เออ
เป็นพญานาค
เออ โอ้ มาบอกเลยว่า เอาตัวไหนไปบนไว้ล่างของลูก
31เอาขึ้นเทิงฟ้า
โอ้
อ่า
09 09 06มึงเอาลงข้างล่างเพิ่นว่าจั่งซี้
โอ
อื้
เอาขึ้นเรื่องฟ้า
ม
แม่น
อ่า
0906นี่เอาลงข้างล่าง
แม่น
บอกบนเป็นบนล่างเป็นล่างได้ตัว
อ่า
หางเดียวซ้ำบัดนี่
อื
บนหางเดียว31
ม
09ลงล่างมี06นำ
อ่า
คือมี19กับมี16แหละครับพี่ครับผม
อืม
แต่ว่าบอกบนนี่ตี
อ่า
31บอกบนนี่ตีมาบอกแขนกระดอกกระเดียเนี่ยกับอัน09เนี่ย
มึงเอาลอยไปขึ้นเทิงๆมันนะ <laughs> ลอยเทิงฟ้าไป้เลยเพิ่นว่าจั่งซี้
โอ เอาลอยไปขึ้นหนึ่งเทิงเลยวะตี
แม่น
ปาดปาดตัว บอกคักปานนั้นตัวนี่ไหม
อืม
แม่น
อืม อืม
น้องแชมป์
อืมอืม
อืม อืม
ไม่ทำ
อืม โอ้
อื
ออกไป
อืม
ม
อืม เพิ่นบ่เว้าหลายบ่ลูกเว้าซะมันติ
บ่ส่ำนี้แล้วก็ไปเลย
อืมเออบ่มาขอกินข้าวกินน้ำ อืม
คือเพิ่นสิมาให้เราก่อนก็เพิ่นให้เราแม่นเพิ่นก็จะเราก็จั่งสิเฮ็ดให้เพิ่น
โอ้ เออเออคันให้แม่นละค่อยที่มาขอคันบ่ขอเขาก็บ่ให้
แม่น
เออมาพอมีบทเรียนแล้วตอนนั้นเนาะ
อ่า
เออเอาไปให้เราบ่มาเลยมิดอ่อนซ้อนเลย
อ่าได้กินแล้วเจ้
เออได้กินแล้ว
แม่น
หนีเลย
ต้องให้เราก่อน
เออ ให้เฮาไปเรื่อยๆก่อน พุ่นละจัก20-30งวด
อืม
เออ เฮาค่อยให้เพิ่นกินบ่แน่เพิ่นก็บ่อยากกิน บางทีเฮาก็ให้เพิ่นได้ซื้อคันเพิ่นอยากเพิ่นสิขอเฮาดอก
แม่น
ของมื้อนี้ อืม มายืนเว้านำบ่ลูกจังได
ย่างผ่านมายืนเว้านำซื่อซื่อ
อ๋อ
09มึงเอาลงข้างล่างเด้อ09 06 31นี่มึงเอาลอยขึ้นเทิงฟ้าเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม โอ
โอ้
แล้วเพิ่นก็ไป
้ อืม ไปเลย
ไปอาลาดเลย
อืมบ่เว้าบ่จ๋าอิหยังเลย
บ่เว้าหยังต่อ
อืม
อื
บอกแค่นั้น
ม
เออ เว้าสั้นๆ
แม่น
แต่ว่าได้เน้นได้เนื้อๆเออ
เนื้อๆเลย เพราะว่าบ่เคยเห็นเพิ่นคือกัน
อืมอืม
ปู่องค์ดำนี่บ่เคยเห็นเพราะเพิ่นบ่ปรากฏตัวเนาะ
เออ
อืม
ปู่ขาวเพิ่นก็สิมาในรูปแบบแบบว่าเพิ่นจะให้ปริศนาดูอยู่นี่นี่คือหมานดู
เอาหำหำ
เออ
เลขเขาดูแต่ว่าเฮา
อืม
เอานำเพิ่นบ่เป็นซื่อๆเพิ่นส่วนมากเพิ่นสิให้ปริศนาเพิ่นสิบ่ให้โตตรงๆจั่งซี้นะ
เออแม่นแม่นแม่น อืม อืมอืม เออ อืมเพิ่นสิให้เฮาเป็นปริศนา
จ้ะ
คันเฮาตรงให้ตรงๆแรกก็
แชมป์เงียบๆแม่น
บ่นั่นแต่ว่าผู้นี้มานี่ให้ตรงๆเลยมาครั้งแรกอ่ะ
มาครั้งแรกให้ตรงๆ
ป๊าดโธ่อืม
อ่า คลิปให้ได้ที่บนเป็นบนล่างเป็นล่างเลย
เออ แม่น
แม่น
เออบ่ต้องไปถามว่าตัวใดบุญตัวใดล่างเลยแต่ว่าผู้ซื้อก็กันไว้เนาะ
อ่า
กันไว้
อันนี้แล้ว
อืม
บนล่างไว้
กลับพร้อมบ่
อืม อืม ฮะ
บ่เพิ่นบ่ได้บอกแหม
เอ้ คนบ่ได้เด้
แต่เราก็กลับไว้ตั่ว
ให้
อ๋อ
บนแล้วก็
อยากได้ล่างอีก
อยากได้ล่าง
เออ
ได้บ่ได้กลับบ่เพราะว่าได้บัดนี้
เออ
แม่นก็กลับเอาจั่งซี้นะ
เออ
เพิ่นให้มาแล้วเราก็กลับเอา
เออพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เออ ครับผมอืม
เออ
อืม
กลับเอาเองแบบว่า
กลับเอาเอง
เออ
กันเรา
อืม
กันพลาด
เออ
แต่เราก็สิเน้นตัวที่เพิ่นเน้นให้มาแหน่จักหน่อยนิดนึงแบบว่า
เออ
อ่า
อืม
สองตัว
เออ
เพิ่นให้ล่างมาสองตัวก็ซื้อสองตัว
อืม
เออ
อ่า
บนก็จักตัวหนึ่ง
อื
เออ
ตัวกลับจักตัวหนึ่งหยัง
ม
อ่ะ
ประมาณนี้
อ่า
เราก็ต้องอันนั้นเอา
อืมอืม
เอาพี่น้องเอ้ย
ครับผม
เน้นให้
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
อ่า
นะครับเนาะอืม อืม
อืม
เอา FC เอ้ยเลขงวดนี้มี
เออ
บ่มีสามตัว
บนแล้วก็มีล่าง
เออบ่ได้สามตัวได้เตี้ย
บ่ได้สามตัวดอกได้สองตัวส่ำนี้
เออ เอาอยากได้สร้างมาจับใส่กันเลยตัว
เนาะ
เออ
เออ
คนก็บอกว่าแห้งตัวเนี่ย
ก็อยากได้สามเอาสองมาตัด
อืม เออ
อืม
3109ก็เอาใส่ไถไหม
เออ
<laughs> คนบอกบนบันไดก็ยังอยากได้สามตัวอยู่
เออ
เออ
เอา
อืม
ใครอยากได้สามตัวเอาสองมาตัด
เฮ้ย
ฮะ
เอาสองมาเสียบ
วางสั้น มาแต่ใส่สอง
เอาสองมาเสียบเพราะว่า เพิ่นยืมเงินหมู่ให้หนู 200 ก็เลยบ้อกเอาสองมาเสียบเอา
โอ
โอ้เอาสองมาใส่เอาว่าสั้น
แม่นอาจจะเป็น231หรือ123ก็ได้ประมาณนี้
โอ
โอ้
เมียนเมียนตลอดเนาะเอา FC ครับผม
อืม
เอาสองเสียบเอา
เอาสองเสียบเอาว่าสั้นว่า เสียบใส่มองได้ระบาดนี่เสียบใส่ 231เตี้ย
อืม อ่าเ
เอามาเสียบ
เอา
ขียนเขียนเขียน
เอา
มาเขียนในยังไง
อ่า
อืม เออ
เขาว่า โอ้ได้แล้ว200เตี้ย
แม่น
อืม
ตาบาด
เอาครับ FC ครับมี231เด้อ FC เด้อ
อืม
ปฏิว่าบ่มี3ตัว
เออ
<laughs> เอาสองเสียบ
อาสองโล
อืม
ไว้ตัดออกก็มี2131อีก อ้าวเอาอยู่ในนี่แหละครับเลขสามตัวนี่ละ
แม่น
อืม
FC ไปตัดเอาจั่งซี้
อืมอืม
อ
นะ
ื
เอาไหมเอาไหมยกไหมครับ
ม
FC ครับผมนะ
อืม
อืม
พอปู่เพิ่นให้มาส่ำนั้นเนาะอยากได้
เออ
อ่า
เราก็ต้องเอาสองเสียบแม่นบ่
เออ
เออ
เพราะสองมันลอยมาอยู่แล้ว
เออ โอ้ลืมตัวละเนาะอัน
อืม
ลืมว่ายืมเงินให้200
อ่า
อืม เอาเลย หลาเลยว่าเลขเขาแล้วบัดนี้
เขาแล้ว
โอ
ว่าเขาเจ้า
้
ยืมให้ซื่อๆแหม
โอ
แต่ว่า
อืม้
แม่เจ้าให้ไอ้การเพิ่นว่าจั่งซี้แหม
โอ
เออ้ เอาครับ
เอามาให้แม่ยืมก่อน200ไอ้ผู้นั้นเพิ่นก็ว่าแม่สิคืนบ่แลงนี้ละเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม เออ
เอามาเลย แม่สิให้มัน200ว่าซั่น
อืม
อ
ให้ไอ้การ 200
เออ
ื
ว่าซั่น
ม
เออ
เพิ่นก็ไอ้เจ้านั่นก็ถามนิดเดียวเนี่ยแล้วก็จกให้เพิ่นเลยจั่งซี้นะเพิ่นก็เอาเงินให้หนูเลยจั่งซี้นะ
เออ เออ
อาการ200ว่าซั่น
เออ
มันบอกส่ำนี้แหม
อืม เอาโศกโศกมันๆครับ FC ครับผม
อืม
อืม
อืม พี่น้องเนาะ
อืม
นี่แหละ บนเป็นบนล่างเป็นล่างไข่คักแล้ว อ่า โอ้31หัน
อืม
มาล่างขึ้นบนติบัดนี้
เออ
อืม
อืม ยังว่า
แขนแขนพี่น้องเนาะ
มันลอยขึ้นท้องฟ้าเนาะ
โอ
เออ
เพิ่นบ้อก
เฮงเฮงปังปังครับ
เอาขึ้นท้องฟ้าเด้อเพิ่นว่า
เออ
ผม
จั่งซี้แหม